อันที่หนึ่งเราเป็น destination ของโลกนั้นเขาเลือกแล้วว่าเขาจะไป destination ไหน อันที่สองเขาก็เลือก location อีกว่าอะมากรุงเทพจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ จริงๆต้องบอกว่าเรามั่นใจมากเพราะว่า Four Seasons คืออันดับหนึ่งค่ะของ Luxury Brand แล้วก็วิธีการเลือกแบรนด์ของเราเนี่ยค่ะเราเลือกจากความโดดเด่นเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้ดวงกมลคล่องบุญจิต และรายการ Exclusive Interview นะคะ รายการที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับเหล่าบมจ.ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์กันค่ะ และแน่นอนค่ะท่ามกลางสถานที่ที่สวยงามขนาดนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่โรงแรม Four Seasons ภายใต้ portfolio ของบมจ. Bounds and Beyond ที่เขาได้ก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ ว่าแนวทางในการก้าวสู่ Top of the Mind ในธุรกิจโรงแรมมันจะเป็นยังไง ไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
จากปีที่แล้วนะคะที่เราทำ Business Transformation เนี่ยเราได้นำเงินไปลงทุนในบริษัทโรงแรมนะคะ2โรงแรม เป็นเจ้าของโรงแรมFour Seasons และก็โรงแรม Capella ที่กรุงเทพนะคะทั้ง2โรงแรมก็อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะมูลค่าลงทุนทั้งหมดเนี่ย10,000 ล้านบาทนะคะซึ่งทำให้เราเนี่ยมีทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะจาก 7,000 กว่าล้านเนี่ยขึ้นมาเป็น 14,000 ล้าน ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยใน portfolio เนี่ยเราก็มีโรงแรมอยู่ 2 โรงแรมนะคะอย่างที่เรียนก็คือโรงแรม Four Seasons ที่กรุงเทพแล้วก็โรงแรม Capella ที่กรุงเทพทั้ง2โรงแรมเนี่ยต้องถือว่าเป็น super luxury นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะคะแล้วก็มีศักยภาพที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ยั่งยืนในอนาคตถามว่าทำไมเราถึงมีความมั่นใจมากนะคะนอกเหนือจากแบรนด์ที่เราเลือกมานะคะว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นระดับโลกแล้วนะคะ ต้องมาดูในตัว Asset ด้วยนะคะตัว Asset ของเราเนี่ยก็มีความโดดเด่นทั้ง location ที่มีอยู่นะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งถือว่า เป็น location ที่ต้องบอกว่า super prime นะคะของ การท่องเที่ยวของประเทศเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของสถาปัตยกรรมในเรื่องของการดีไซน์นะคะในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่ออกแบบมาซึ่งสนับสนุนทั้ง New Norm แล้วก็ Future Norm เลยนะคะก็จะเห็นว่าโรงแรมเราเนี่ยค่ะนอกเหนือจาก Facility ของโรงแรมแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากนะคะแล้วก็เรามีพื้นที่ที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นหน้ากว้างที่กว้างที่สุดนะคะ ของโรงแรมที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีมากนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินะคะในช่วงปีที่แล้วนะคะทั้งปีแต่ว่าโดยเฉพาะลูกค้าคนไทยได้รับการตอบรับดีมากนะคะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นของเรื่อง F&B นะคะตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะคะของทรัพย์สินที่เรามีแล้วก็ความตั้งใจในการที่เราจะ สนองตอบต่อความต้องการของลูกค้านะคะซึ่งถือว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นพื้นฐานหลักเลยของการให้บริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ในช่วง 2-3 ปีนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางของเรานะคะ growth factor ของเราเลยหลักๆเลยจะมาจากศักยภาพของ2โรงแรมที่เรามีอยู่นะคะซึ่ง ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นการเติบโตที่ดีมากนะคะของโรงแรมแล้วก็สะท้อนมาจนถึงต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะ สำหรับเราเองเนี่ยต้องบอกเลยว่า DNA ของ BEYOND นะคะเราจะท้าทายความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะคือหนึ่งเนี่ยต้องทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะแล้วก็ความเข้าใจความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่เป็นระยะยาวนะคะคือไม่ใช่แค่ช่วงระยะสั้นจะทำให้เราเนี่ยสามารถสนองตอบความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีอันที่สองเนี่ยเราก็จะท้าทายขีดความสามารถของเราอยู่ตลอดเวลานะคะจริงๆตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วเนี่ยค่ะเราก็ได้ตั้งเป้านะคะตั้งเป้าในเรื่องของรายได้ของ2โรงแรมนี้นะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเราตั้งเป้ารายได้อยู่ที่ 1,800 ล้านบาทซึ่งเป็นการเติบโตอยู่ที่ระดับ 320% นะคะจากปีที่ผ่านมา แต่ว่าพอมาถึงต้นปีและกลางปีเนี่ยจากการที่เราทำตลาดได้ดีนะคะเราก็ได้ปรับเป้าของเราอีกนะคะคือปรับ เป้ารายได้ของทั้งสองโรงแรมเนี่ยไปอยู่ที่ระดับ 2,000 ล้านนะคะก็อยู่ที่ประมาณสัก370 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะของการเติบโตจากปีที่แล้วซึ่งต้องถือว่าเป็นการเติบโตที่เป็นแบบก้าวกระโดดนะคะเกินกว่าเท่าตัวนะคะอีกอันนึงที่เราค่อนข้างมีความมั่นใจอย่างมากก็คือในเรื่องของสถานการณ์ของการท่องเที่ยวนะคะก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวที่ดีมาโดยตลอดนะคะซึ่งขณะนี้จริงๆก็ยังเป็น up trend อยู่นะคะก็จะเห็นว่าเมื่อมีการผ่อนคลายนะคะในเรื่องของการเดินทางคือไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะคะแต่เป็นประเทศอื่นที่เดินทางมาประเทศเราด้วยคือต้องยอมรับว่าในช่วงเวลา 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็ยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายของการเดินทางหลักของโลกนะคะซึ่งพอมีการผ่อนคลายให้เราสามารถเดินทางได้สะดวกเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการเดินทางเข้าประเทศนะคะซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยณปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เดินทางกลับมาประเทศเราเนี่ยถึง 1,500,000 คนต่อเดือนนะคะต่อเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าที่มองไว้ในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวว่าปีนี้จะมีคนเดินทางกลับมาประเทศไทยเนี่ย10 ล้านคนเนี่ยก็เป็นเป้าที่เรามองว่าจับต้องได้ในปี 2566 ในปีหน้าเนี่ยค่ะเราก็ตั้งเป้าให้สูงขึ้นไปอีกนะคะในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะมีรายได้อยู่ที่ระดับ 2,000 ล้านนะคะในปีหน้าเนี่ยเรายังมองว่าเป้าของ 2,000 ล้านเนี่ยเป็นเบสที่ดีนะคะแล้วก็ปีหน้าเรายังมองว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องไปอีกเราตั้งเป้าไว้เติบโตอยู่ที่ประมาณ 35% นะคะก็ปีหน้ามองเป้ารายได้อยู่ที่ประมาณ 2,700 ล้านนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่อง ผลตอบแทนหรือในเรื่องของการทำกำไรนะคะของทั้งสองโรงแรมนี้เรายังมองว่ายังมีศักยภาพนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเรามองไปถึงระดับ profitability เลยนะคะในของธุรกิจโรงแรมของเราทั้งสองที่เราก็มีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะวันนี้เรา happy กับโรงแรมของเราแต่เป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยเราอยากจะเป็น top of mind นะคะของหุ้นโรงแรมอยากอยู่ในใจของผู้ลงทุนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนึกถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนึกถึงหุ้นโรงแรมอยากให้ หุ้น BEYOND ของเราเป็น Top of Mind นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ถามว่าการที่จะเป็น Top of Mind ของผู้ลงทุนนะคะในฐานะที่เป็นหุ้นโรงแรมเนี่ยเราจะต้องสร้างผลตอบแทนนะคะเราจะต้อง deliver ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนในอนาคตนะคะ